กลับเข้ามาช่วงนี้เราจับตาเรื่องอะไรดีคะพี่สำราญ
ก็ไปภาคสนามเช่นเคย
ค่ะ
ไปกันที่ไหนฮะ
เราจะไปกันที่แถวแถวปราสาทตาเมือนธมเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ยทางกองทัพเรารัฐบาลเราก็ได้นำพาคณะ
โอ้
ไอ โอ ที ลงพื้นที่ไปดูหน้างานจุดที่มีกำลังพลไปลาดตระเวนแล้วก็เหยียบทุ่นระเบิดแถวแถวด้านตะวันตกของปราสาทตาเมือนธม
อืม
และปรากฏว่าได้ยินข่าวมาว่าภาพรวมสัญญาณค่อนข้างดีนะคะจากคณะ ไอ โอ ที จากต่างประเทศเพื่อให้เกิดความชัดเจนช่วงนี้เราจะคุยกับพลตรีวินไทยสุวารีท่านโฆษกกองทัพบกตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะเสยต้อยค่ะ
ครับ สวัสดีครับเสี่ยต้อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สำราญนะครับ
ค่
ครับ
ครับผม
ะและหมิวอุบลรัตน์นะคะ
น้องหมิวด้วยนะก็
อ๋อน้องหมิวด้วยสวัสดีครับน้องหมิวครับครับ
บนรัฐ อ่าสรุปเสียตอนสองวันเลยภารกิจหลักคืออะไรพา ไอ โอ ที ไปดูงานแล้วพบเห็นอะไรยังไงครับ
ใช่คือ ไอ โอ ที เนี่ยจะเป็นกรอบการทำงานเนี่ยจะดูว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยได้มีการอยู่ในกรอบของข้อตกลงสิบสามข้อไหมที่มีการประชุม เจ บี ซี ไปเมื่อวันที่เจ็ดสิงหานะครับ ซึ่ง บริเวณที่ไปเมื่อวานนี้บังเอิญก็ให้ ไปให้ดูว่าจุดที่เกิดเหตุเนี่ยหลังที่มีข้อตกตกลงหยุดยิงในวันที่เจ็ดเนี่ยนะก็คือยังมีเหตุของการใช้อาวุธคุกคามต่อฝ่ายไทยอยู่จนได้รับบาดเจ็บสาหัส นะฮะก็คือเหตุการณ์ของวันที่สิบสองสิงหานะครับก็เลยให้ คณะ ทางผู้ช่วยทูตทหารกลุ่ม ไอ โอ ที นั่นแหละที่เป็น ตัวแทนของ อาเซียนนะครับแล้วก็มีสื่อสื่อมวลชนจากต่างประเทศแล้วก็ในสายต่างประเทศแล้วก็สื่อมวลชนไทย ก็ได้ไปไป ไปดูสังเกตการณ์ในพื้นที่นั้นจริงๆนะครับเพราะว่าผมเคยให้ข้อมูลไปว่าการ ลักลอบเข้ามาวาง ทุ่นระเบิดนั้นเนี่ยมันถือเป็นอาวุธนะที่ยังถือว่า ยังทำให้ข้อตกลงหยุดยิงนั้นไม่สมบูรณ์เพราะว่าถือว่ายังมีการใช้อาวุธต่อฝ่ายไทยอยู่และบังเอิญในในวันที่สิบสองเนี่ยที่กำลังพลเราประสบเหตุนั้นเนี่ยอยู่ในบริเวณพื้นที่นั้นนะครับก็เลยพาทาง
ครับ
ไอ โอ ที กับสื่อมวลชนเนี่ย ลงไปดูนะครับก็ได้อธิบายให้เห็นชัดว่าวิธีการวางวางอย่างไรนะครับแล้วก็วางจุดไหนบริเวณไหนก็ได้เข้าไปสัมผัสในพื้นที่พื้นที่นั้นจริงๆนะครับซึ่งตรงพื้นที่นั้นเนี่ย
ค่ะ
ที่ต้องให้รายละเอียดก็เพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นไปตามหลักการวางเนี่ยมันเป็นไปตามหลักทางยุทธวิธีของทางฝ่ายกัมพูชานะครับก็คือแอบเข้ามาวางในพื้นที่ฝ่ายไทยซึ่งตรงนั้นเนี่ยฝ่ายไทยเราเองก็เดินเดินลาดตระเวนอยู่อยู่เป็นประจำอยู่แล้วก็ไม่เคยมีนะครับก็เพิ่งมีวันนั้นเนี่ยวันนั้นได้อธิบายนิดนึงก็คือว่าเมื่อวันที่สิบเอ็ดปกติแล้วทุกวันเนี่ยเราเดินนะแต่พอวันที่สิบเอ็ดเนี่ยตรงบริเวณ จุดนั้นเนี่ยเราฝนตกนะ
อืม
ฝนตกหนักเราก็เลยไม่ได้เดินซึ่งอาจจะใช้ช่องโหว่ตรงนั้นแหละเข้ามาทำการวางพอวันที่สิบสองเนี่ยกำลังพลเราไปเดินลาดตระเวนเหมือนปกติแล้วก็เลยไปไปเหยียบให้นะครับครับผม
อ้าว งั้นงั้นแปลว่า อาจจะเข้ามาวางหลังทำข้อตกลงหยุดยิงสิคะ
อ๋อใช่ครับสองครั้งเนี่ยมันเกิดเหตุหลังจากข้อตกลงหยุดยิงนะ
อืม
วันที่เก้าทีหนึ่งนะครับแล้วก็วัน่ที่สิบสองอ่าสองครั้งนะครับเพราะนั้นใน
อืม ใช แต่ตอนแรก
ในของวันที่สิบสองเนี่ยแหละเป็นจุดที่เราพามาชมครับครับ
อืม แต่ตอนแรกตามข่าวเนี่ย หลายคนอาจจะมุ่งเป้าไปที่ว่า เอ๊ะ หรือว่ามันเป็นการวางรอบเดียว แล้วเราลาดตระเวนไปบางครั้งก็เจอบางครั้งก็ไม่เจอหรือเปล่า
อืม
แต่ฟังเสต๊อดแบบนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าไม่ใช่แล้วแหละ อันนี้คือวางหลังหยุดยิงแน่นอนถูกไหมคะ
เอาวางใหม่แน่นอนนะครับของวันที่สิบสองก็เลยเลยเลยพาไปดูนะครับ
เออ
อย่างกรณีของ วันอื่นเนี่ยยังไม่ชัดเจนแต่วันที่สิบสองเนี่ยมันสอดคล้องกันในเรื่อง
ค่ะ
ครับ
การปฏิบัติการทำงานของฝ่ายเราด้วยก็คือเราเดินอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไปเจอเข้าเราก็เลยเอาจุดเนี้ยมาชี้ให้กับทางคณะ
ค่ะ
ไอ โอ ที เขาได้ได้รับทราบครับผม
แล้วเขาว่ายังไงคะ
ครับ อย่างที่ผมเรียนเนี่ยจริงๆอ่ะผมผมเคยเรียนไปก่อนหน้านี้แล้วนะว่าถ้าเป็นกลุ่มของทูตทหารเนี่ยเขาเขาเขามีองค์ความรู้เกี่ยวกับ เรื่องของทหารอยู่แล้วนะครับผมว่า ผมว่าเขา ผมว่าเขาเขาน่าจะรับรู้แล้วก็สัมผัสได้เพียงแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้เปิดเผยแต่เมื่อวานนี้เขาก็ได้พูดในที่ประชุม
ค่ะ
ครับ
มานะที่ผมบอกว่ามันก็เป็นการส่งสัญญาณก็คือเราเราเองก็ต้องเราเราเองไม่ได้ไม่ได้ไปเชิงบังคับหรือไปไปชี้นำให้เขาต้องรู้สึกอย่างไรเราก็แนะนำไปตามไปตามสภาพของความเป็นจริงอะนะครับเพราะนั้นเนี่ยเขาก็เขาก็เขาก็ยังบอกว่าเราเองเนี่ยที่ผมอยู่ในในในที่ประชุมนะเขาก็บอกว่าเราเองเนี่ยเขาเขาเชื่อมั่นว่าเราเนี่ยเป็นค่อนข้างเป็นสุภาพบุรุษ
ค่ะ
ครับ
และเราเองอยู่ในอยู่ในกติกาสากลแต่เขาพูดแบบนี้นะครับแต่เขาก็ไม่ได้พูดว่าฝ่ายอื่นจะเป็นอย่างไรนะเขาเขาเขาพูดมาลักษณะแบบนี้ซึ่งผมมั่นใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วแหละว่าการเสนอหลักฐานต่างๆหรือสิ่งที่เราพยายามให้ข้อบ่งชี้ต่างๆเกี่ยวกับเรื่องความพยายามในการใช้ทุ่นระเบิดกับเราเนี่ยมันมีมาโดยตลอดอยู่แล้ว
อืม ครับ
ค่ะ
นะครับ
ครับ
อ่าแต่ว่าวันที่สิบสองเนี่ยมันชัดเจนเราสามารถอธิบายได้เลยว่ามันสอดรับกับยุทธวิธี
ททีนี้เชิญ
แต่ในครั้งอื่นๆครับผมครับ
ครับ เชิญเชิญครั้งอื่นก็อาจจะไม่ชัดเจนเท่ากับ
ครั้งอื่นๆมันก็เป็นลักษณะนี้ไงผมอธิบายตั้งแต่ครั้งแรกที่ช่องบกอะนะครับ
แบบนี้ ครับเข้าใจครับครับ
ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนั้นนะครั้งแรกก็เหมือนกันก็คือว่ามันไปอยู่ในบริเวณที่เขามา
อืม
มาวางกำลังที่คูเลตอะนะครับบริเวณหน้าคูเลตเราก็จะเห็นดงของของการวางทุ่นระเบิด นะเพราะว่าหลังจากที่เกิดเหตุส่วนใหญ่เราก็จะเข้าไปตรวจสอบซ้ำเนี่ยเราถึงเห็นรูปแบบการวางแล้วก็จุดพื้นที่วางอะไรต่างๆ
ที่
ครับผม
ที่จะเรียนถามคือ
ผมผม
ทราบว่าเรามีคลิป
อ่า
การสอนวางทุ่นระเบิดเยอะมากน้องหมิว
ค่ะ
นะ
ใช่คือคือตอนหลังเนี่ย
อันนี้อันนี้ทางทางทางทูตได้ดูไหมคณะ ไอ โอ ที ได้ดูไหม
ได้ดูได้ดูครับได้ดูได้ดูได้ดูคือเราแบ่งกลุ่มของการบ่งชี้ออกเป็นสามลักษณะด้วยกันนะอ่าถ้าเราเราอธิบายให้ให้เอ่อให้เข้าใจง่ายๆก็คือหนึ่งก็คือว่า
อ๋อ
ไอ้วิธีวางเนี่ยมันเป็นไปตามหลักทางยุทธวิธีเช่นเมื่อเขาวางกำลังตรงไหนเขาจะเอาดงทุ่นระเบิดเนี่ยมาเป็นแนวป้องกัน
ค่ะ
อืม
นึกออกไหมฮะอ่ามันถึงที่วันที่สิบสองก็ถึงไปชี้กันให้เห็นเลยว่าเรามีแนวป้องกันอย่างไรบ้างจุดที่เขาวางอยู่ตรงไหนอ่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
อืม
ไอ้นี่คือส่วนที่หนึ่งเพราะส่วนที่สองที่พี่สำราญพูดเมื่อกี้
ครับ
มันก็คือเรื่องของคลิปนั่นแหละนะเราเราจะบ่งชี้ด้วยด้วยด้วยข้อมูลทางโซเชียลนะ
อ๋อ
อันแรกเลยที่เราเห็นเนี่ยคืออะไร
ฮะ
ก็คือหลังจากที่มันมีการหยุดยิงเนี่ย ปรากฏว่ามันก็มีเอ่อมันมีเขาเรียกอินฟลูเอนเซอร์นะของฝั่งกัมพูชาเนี่ยไปถ่ายคอนเทนต์
ครับ
นะ
อ๋อ
ปรากฏว่าภาพของทุ่นระเบิดนะนะมันไปกองอยู่ข้างหลังเฟรมภาพนะอยู่ในมุมภาพด้วย
อืม
อ๋อ
นึกออกไหมฮะ
อ๋ออ๋อ
อืม
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเราก็บอกนะเราบอกมาตลอดอยู่แล้วว่ามันไม่ใช่หลักฐานของเราด้วยมันเป็นหลักฐานของทางกัมพูชานั่นแหละ
ค่ะ
ไปถ่ายกันเองแล้วเราก็มองเอ้า
ถ่ายเองโป๊ะเอง
ไอ้และไอ้มันไปโป๊ะกันเองไงว่าเอ๊ะแล้วไอ้พวงทุ่นระเบิดมันวางอยู่ตรงนู้นด้วยตรงบริเวณกำแพงของปราสาทตาควายอ่ะ
ค่ะ
อืม
นึกออกไหมฮะ
อืม
อ่ามันเห็นอยู่แล้วมันไม่ใช่ลูกเดียวมันเห็นเป็นพวงเลย
เออเป็นพวง
ครับครับ
แสดงว่ามันไม่ได้บังเอิญหรอกนะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะก็มาล่าสุดอีกเราก็เห็นคลิปที่เผยแพร่กันเนี่ยนะครับมันก็เป็นลักษณะของการสอน
อืม
อืม
นะสอนวิธีการวาง
อ๋อ
สอนวิธีวาง
นะมันไม่ได้อันคือที่อื่นเนี่ยเราเห็นจากที่วางไปแล้วใช่ไหมไอ้นี่มันตั้งแต่เริ่มสอนกันเลยนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วปรากฏว่า ผมก็อธิบายเมื่อวานนี้ก็ได้ชี้แจงให้สื่อมวลชนฟังว่าก็ท่านก็ฟังเสียงดูสิว่ามันเป็นเสียง
ครับ
คือคือผมรู้อยู่แล้วว่าพอมันเป็นพวกภาพคลิปภาพ ภาพถ่ายอะไรพวกนี้นะทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขาดักทางมาเขาจะดักทางก่อนเลยว่าถ้าเรามีหลักฐานประเภทแบบเนี้ยแสดงว่าเราเนี่ยปลอมขึ้นมาก็คือเราเนี่ยไปเมคทำกันเอง
ครับ อืม
อ่า จัดฉากเขาหาว่าเราจัดฉาก
ถูกไหมครับ ซึ่งผมบอกว่าเห็นไหมว่า อ่าเขาหาว่าเราจัดฉากเนี่ยเขาพูดมาก่อนแล้วเขาดักทางมาก่อนแล้ว อ่าเพราะมันเป็นแบบแผนของเขาไงเราก็บอกว่าเนี่ยเห็นไหมล่ะแล้วเราเพิ่งมาเจอกันทีหลังเนี่ยนะเขาก็ตอบเลยว่ามันเป็นการจัดฉากเราก็เลยชี้ให้เห็นอีกก็ลองท่านก็ลองไปฟังดูสิว่าภาษาพูดมันใช่คนไทยเมื่อไหร่ล่ะใช่ไหมผมถึงบอกว่าไม่ต้องเห็นภาพก็ได้ฟังเสียงมันก็รู้แล้วว่าคนไทยไปพูดเขมรหรือคนเขมรพูดเขมร
อืม
มันฟังออกครับสำเนียงอ่ะมันพิสูจน์ได้
เพราะว่า เพราะว่ากัมพูชาเนี่ยเขาหาว่าเราเนี่ยไปเอาคนสุรินทร์มาใส่ชุดทหารเขมร <laughs> ก็เลยพูดภาษาเขมรได้เสียตอส
แต่เราเห็นแต่เราเห็นแล้วนี่เราเห็นหน้าตาเรารู้ด้วยนี่ว่าคนคนสอนเป็นใคร
อืม
อืม
เขามีตัวตนจริงอยู่ในกัมพูชา
ค่ะ
อืม
อ่าใช่ไหมฮะก็มันเขาเป็นกำลังพลคนหนึ่งของของกัมพูชาเคยมาทำงานลาดตระเวนกับเราด้วยซ้ำไป
ครับครับ
แล้วก็อยู่ในพื้นที่นั้นน่ะ โอ้มันชัดหลายอย่างครับ
โอเคงานนี้นี่
ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยผมว่าเราแทบไม่ต้องไม่ต้องไปพุชอะไรมากมายหรอกเราแค่อธิบายเนี่ยตามข้อเท็จจริงเนี่ย
งานนี้
ทางผู้ช่วยทูตเขาก็เขาก็รับทราบอยู่แล้วครับผม
งานนี้ความจริงได้พูดกับโลกแล้วนะก็ถือว่า
ครับผม
ได้ผลพอสมควรนะเสียตอดเมื่อวานนี้นะฮะ เอาละครับ
ครับผม
โอกาสหน้ารบกวนเสียตอดใหม่นะครับ วันนี้รบกวนตามนี้ก่อนนะ
ครับผมยินดีครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ก็เรื่องทุ่นระเบิดนะจริงๆมีเขาเขาทำเขาไปดูคลิปแล้วหน้าเดิมหน้าเดิมเลยนะ
สวัสดีค่ะ พลตรีลือชัยสุวารี หน้าเดิม
เคยลาดตระเวนกับเราด้วยนะไอ้หมอนั่นนะ
ใส่ชุดตัวเองชื่อก็ยังเป็นชื่อของเขาเลยค่ะ
ใช่ ใช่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 
จากเซตอสเราจะไปคุยกับโฆษกอีกสักคนหนึ่งคือตอนนี้ในโลกโซเชียลเนี่ยมีผู้กองสาวคนดังผู้กองอะตอม
ผู้กองอะตอม
ค่ะโอ้โหกลายเป็นไวรัล
เป็นผู้ช่วยโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยนะ
ค่ะ
ชื่อจริงร้อยเอกอะไรนะ
เออ
พี่ลืมซะแล้วนะก็นั่นแหละครับวันก่อนเนี่ยโอไปคล้ายๆไปช่วยจัดระเบียบอะช่วยเออ
ช่วยจัดระเบียบที่ช่องอานมา
แต่นี่โดยอิริยาบถมันมาดูแล้วมันน่ารักเข้มแข็ง
รักค่ะแต่ว่าช่วงนี้เราจะไม่ได้คุยกับผู้กองอะตอมนะพี่สำราญไม่ต้องหงุดหงิดใจไปนะ
อ๋อ สวยกว่าน้องอะตอมอีกเหรอ
สวยกว่าค่ะเราจะคุยกับโฆษกสบทกอีกหนึ่งท่านนะคะดร.บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ฮัลโหล
คุณบุ๋ม
ค่ะสวัสดีค่ะพี่สำราญพี่หมิงค่ะสวัสดีค่ะ
อ๋อ ครับครับครับเอาน้องหมิวเชิญคือเห็นว่ามีเพจบางเพจเพจคาแมเนี่ยเอาน้องน้องอะไรผู้กองเนี่ยไปยำซะเละเลย
ผู้กองอะตอม
ผู้กองอะตอม
อุ้ย สันดานอุ้ยนิสัยไม่ดีค่ะ
อะไรนะคะนิสัยถาม
เอาสันดานเลยสันดานเลย
ดิฉันฟังผิดใช่ไหม
สันดานไม่ดีคือคือคืองี้ดูถูกคนอื่นเก่งนะคะแล้วก็คือน้องอ่ะจะเอางี้ดีกว่าผู้หญิงเราหรือคนเราเนี่ยนะจะใส่ชุดไหนเนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์ของเราถูกไหมคะทีนี้จะไปทะเลจะให้ใส่สบายลงเหรอ
เออ อืม
เอาถามตรงๆคุณจะให้ใส่ชุดอะไรใส่ชุดน้ำขาวห่มขาวเหรอหรือใส่ชุดทหารลงมันก็ไม่ใช่ถูกไหมฮะก็ใส่ชุดว่ายน้ำก็ถูกแล้วแล้วสวยขนาดนี้จะเก็บได้ทำไมเขาสาวเขาสวยเขาสูงขนาดนั้นนะปล่อยก็เถอะแต่พวกนี้คือพยายามพยายามที่จะ
อ๋อ คือคือ
discredit หรือลดคุณค่าของคนคนอื่นแล้วมารีดีอยู่คนเดียวอ่ะ
เขาเขาเขาไปด้อยค่ายังไงบ้างคุณบุ๋มเล่าตัวอย่างสักนิดหนึ่ง
ก็ เขาเขาพยายามเอาชุดว่ายน้ำน้องอะค่ะมาเทียบเหมือนที่บุ๋มโดนอะ
อ๋อ
เหมือนกับบุ๋มโดนเหมือนกันค่ะค่ะทำเหมือนบุ๋มเลยค่ะทำเหมือนตอนที่บุ๋มโดนเหมือนกันค่ะแต่เพียงว่าบุ๋มแค่เป็นห่วงเพราะว่าหนูไม่รู้ว่าน้องอะตอมเขาจิตใจจะเข้มแข็งขนาดไหนเข้าใจใช่ไหมคะเพราะผู้หญิงแต่ละคนก็
อืม
อืม
ไม่ใช่ว่าจะมีสิทธิ์ที่มีใครที่จะมาดูถูกกันได้
อื
ค่ะ
ม
แต่อันนี้เป็นการเล่นสกปรกพอสมควรนะคะ
ใช่ค่ะก็คือใช้สื่อในทางเร็วๆนะคะในการตัดต่อภาพของน้องค่ะซึ่งผมผมอันเนี้ยคือขอประนามอย่างเดียวเลยนะคะแต่แล้วต้องให้คนไทยส่งกำลังใจค่ะแล้วผมเชื่อว่าคนไทยเข้าใจค่ะว่าทุกคน
อืม
อืม
ไปทะเลกันได้ค่ะ
อ๋อเนี่ย
เราจะรับมือ
นะคะ
อันนี้ไปไปทำภาพใหม่ใช่ไหมไปโอ้
กับ
คือคือจะตัดภาพใหม่หรือจะเป็นภาพที่เขาไปเที่ยวจริงๆมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาไง
เขาไปเที่ยวทะเลอะ
อ๋อใช่
แต่ไอ้
เนาะ
ใช่ใช่
ตัดต่อคือเร็วอยู่แล้วเออไอ้ตัดไอ้ตัดต่อคือเร็วเร็วเร็วอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเป็นภาพจริงที่น้องเขาไปเที่ยวทะเลเขาก็มีสิทธิ์ไปเที่ยวไหมอ่ะ
เออแล้วทำไมอ่ะเออ
ใช่
เออก็ดังนั้นขอให้คนไทยเข้าใจเป็นพอค่ะณวันนี้ผมเชื่อว่าน้องอะตอมจะเข้มแข็งแต่เนี่ยเราต้องส่งกำลังใจให้น้องอะตอมกันค่ะนะคะว่า
อืม
มีอะไรโทรหาพี่บุ๋มค่ะ <laughs> เดี๋ยวพี่บุ๋มด่าให้
แต่เมื่อวานน้องเขาก็ก็โพสต์ในในเพจนะ
ใช่
ดูก็เข้มแข็งดีแล้วมีความสุภาพเรียบร้อยด้วย
ค่ะ
เออ
ได้คุยกันบ้างไหมคะ
ค่ะ ยังเลยค่ะยังค่ะยังไม่ได้คุยค่ะเพราะน้องรู้สึกเหมือนลงพื้นที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ค่ะ
เห็นบางคนบอกว่าผู้กองอะตอมเครียดมาก
ค่ะ ได้ค่ะ
จากเรื่องที่เกิดขึ้น
ต้องต้องขึ้นเวทีแล้วใช่ไหมอ๋อต้องขึ้นเวทีแล้วค่ะเดี๋ยวขออนุญาต
อ๋อ อ่าได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะค่ะได้ค่ะโอเคขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะดรปนัดดาวงศ์ผู้ดีแม้อุตส่าห์สละเวลามาให้เรา
อ่า คือน้องอะตอมเนี่ยผู้กองอะตอมเนี่ยร้อยเอกนะ
ค่ะร้อยเอกหญิงปวิชยาวลีสุขสันต์
ชื่อจริง อ่าคือถ้าวันวันก่อนนะนะอีกวันวันแรกที่ ไอ โอ ที เข้าไปอะนะน้องก็ไปช่วยจัดระเบียบ และมีเจอทหารเขมรคนหนึ่งนะ
ทำหน้าอย่างนี้ทำท่าอย่างนี้
อ่าแล้วน้องอะตอมก็อย่างนี้
ไป กัมพูชาอยู่ฝั่งนู้นผู้กองไม่ได้พูดแต่ว่าภาพมันแบบเล่าเรื่อง
เอ อ นะ ทีนี้น้องอะตอมก็มามาโพสต์บอกโอ้ไม่มีอะไรก็ไปช่วยเฉยๆอะไรประมาณนี้นะแต่ขอบขอบคุณพี่ๆน้องๆทหารขอบคุณตชดก็เป็นคนเรียบร้อยเป็นลูกศิษย์คนหนึ่งนะอาจารย์อาจารย์โอบเนี่ยปลื้มนักหนา
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์วันวิชิตบุญโปร่ง หมิวจำได้ไหม
อืม วรังสิต
อ่าอาจารย์วันวิชิตเนี่ยโพสต์เลยน่าเสียดายขึ้นเพจไม่ทัน
ค่ะ
บอกก็ไปสอนอะตอมที่ วิทยาลัยอะไรที่เขาเรียนกันนะนะ
ค่ะ
อ่าวิทยาลัยการข่าวอะ
อืม
ของคือน้องเขาอยู่กรมการข่าวทหาร ของกองบัญชาการกองทัพไทย
ค่ะ
แล้วก็เป็นผู้ช่วยโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยด้วย นะแล้วก็ จากอิริยาบถในที่ช่องอานม้าเนี่ยก็ดังเป็นพลุแตกในชั่วข้ามคืนแต่
ใช่แล้วล่ะ
เขมรก็จัดการทันทีเลย
อืมเอา fake news ไปขุดรูปสมัยไปเที่ยวบ้างบางรูปตัดตรงตัดต่อเพื่อที่จะทำให้เธอเนี่ยรู้สึกว่าเหมือนถูกด้อยค่า
โอ้
แต่อย่างที่คุณบุ๋มบอกเลยค่ะว่ามันไม่สามารถทำอะไรได้นะก็ได้แต่ส่งกำลังใจให้กับผู้กองอะตอมนะคะสู้ๆบางทีเราเจอกับเขมรเนี่ยเราก็ต้องตึงใส่มันบ้างนะ
ใช่ใช่ นะ แต่
ไม่ใช่จะหงอใส่อย่างเดียว
แต่เมื่อวานเนี่ยคือที่ที่พูดเสตอดพูดนะนะ
ค่ะ
ต้องอ้างอ้างคำพูดของผู้ช่วยทูตน้องหมิวก็คงอ่านกลับไปแล้วเมื่อคืนนี้นะ
ค่ะ
คือผู้ช่วยทูตของมาเลเซียใช่ไหมน้องหมิว บอกว่าไม่ได้ไม่ได้จะปากหวานนะ
อือฮึ
แต่ทหารฝั่งโน้นนะนะไม่มีความเป็นมืออาชีพ
และท่านยังบอกด้วยนะคะว่ามีบางอย่างที่ไม่คิดว่าแบบมันจะขนาดนี้ที่กัมพูชาโจมตีมาที่ฝั่งประเทศไทย
อ่า แล้วก็บอกว่าในขณะที่ทหารไทยมีกำลังใจดีมีความเป็นสุภาพบุรุษและมีความเป็นมืออาชีพอย่างมาก
ค่ะ
ซึ่งก็ได้เห็นกันชัดๆแล้วนี่ ของมาเลเซียพูดนะครับไม่ใช่ไม่ใช่เสียตอดพูดนะครับ
ค่ะ
เออ
อ่ะเอาละค่ะท่านผู้ชมคะช่วงนี้ก่อนที่จะไปพักเบรกกันนะคะมีโปรโมชั่นสินค้าสุดพิเศษรออยู่แล้วในช่วงอยู่ดีกินดีค่ะ